สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมา unbox นะครับแอมตัวใหม่ของผมนะ แอมตัวใหม่ของผมนะครับผมอืมว่าจะเป็นตัวไหนเป็นแอมกีตาร์นะ ไปซื้อช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะ ราคานะครับจาก สองพัน อะไรสักอย่าง สองพัน หรือ หนึ่งพันสองร้อย แหละ เออ สองพัน อะราคาเขาบอกว่าราคาปกติมัน สองพัน เท่าไหร่เนี่ย มันลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เท่าไหร่สักอย่างนี่แหละ แล้วก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองนะที่ผมซื้อมาแอมอย่างดีนะครับผม แอมอย่างดีเลย เขาบอกว่าอย่างดีเห็นรีวิวด้วยรีวิวในคำคลิปรีวิว ผมก็เลย เราจะมา unbox ให้ดูนะเออสิบห้า วัตต์นะครับผม สิบห้า วัตต์นะครับผมเป็นแอม แอมอะไรสักอย่างแอมยี่ห้ออะไรวะ เดี๋ยวผมก็จำไม่ได้ โอเคแกะแกะดูเลยครับ นี่ แกะดูกันเลยนะครับนะว่าเป็นอย่างไร ส่งมาแล้วนะครับ ซื้อจาก ลาซาด้า ออนไลน์ หนักเวอร์ เวอร์วัง เออดึงออกมา ไอ้ยะ ออกมาละ โอเค หน้าตาเป็นอย่างไรเยี่ยงไร ห่อแพ็คมาอย่างดี อืม โอ้ยเดี๋ยววะ แกะกัน แกนไกลตัดก่อนนะครับ เพื่อนท่านผู้ชม โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนะ แกะ ก็ห่อมาอย่างดีนะ ร้านนี้โอเค โอ้โหแพ็กเกจจิ้งโอ้ย แพ็คแพ็คนิดนึง ว้าว ว้าว นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอด โอ้โห ตั้งตรงไหนโหหลายชั้นเลยเนี่ย ใส่นี่ก่อน อืมปึ๊บ อืม อืม ใหม่เลย ใหม่เลยครับอืม ใหม่เลย สุดยอด โหของใหม่ นี่ครับยี่ห้อ เอ่ออะไรสักอย่าง ผมอ่านไม่ออกวาลาเมนอะไรวาลาเมนวาลาเมนวาลาเมนอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ อ่านี่ก็คู่มือมันนะ ว่าอ๋ออันนี้ก็คือฟังก์ชันมันว่าเอ่อความหมายคืออะไรเบสอะไรเนี้ยเอออันนี้เป็นแอมกีตาร์นะครับกีตาร์ไฟฟ้า สุดยอดอ่านี่ มี phone อ่า มีอะไรอ่าที่ power เปิดปิดนะครับผม equalization level โอ้โหแจ่มเลยอยากลองอยากลองเดี๋ยวเอามาลองดูนะ เดี๋ยวแกะละเออนี่หน้าตาสีดำ ดำล้วน สุดยอดอะไม เอ ซี สุดยอดครับไม เฮ้ยเขาเรียกว่าแอมแอมนะ นี่ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็หมดละมีแค่นี้แหละ ตู้แอมหิ้วมานะครับผม ก็พอสมควรนะ เดี๋ยวไปลองดูนะไปลองเสียงดูนะครับผม อืม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการแกะมาแล้วต่อไฟเสียบไฟไปที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเสียบไฟไปที่เรียบร้อยแล้วอ่านี่กีตาร์ไฟฟ้าตัวเก่งของผมนะครับผมแน่นะครับอืมนี่ก็เสียบเรียบร้อยแล้วเออเสียบนี้มันจะมีรูเสียบอยู่สอง สองจุดนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อน อ่า นี่อันนี้เขาบอกนี่มันดีนะที่มีคู่มือมาบอกเนี่ย high ใช่ไหม input high เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับ connect กับไมโครโฟนก็ได้แล้วก็กีตาร์ก็ได้ส่วน low low นี่ก็ต่อกับอ่า ต่อกับกีตาร์ก็ได้เออต่อกับกีตาร์เฉพาะกีตาร์อย่างเดียว เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงเหมือน มันจูนกับวิทยุได้นะ เนี่ยเออเออมันเสียงมันขึ้นมันจูนวิทยุได้เฉยเลย เนี่ยได้ยินเสียงอะเออ <laughs> แปลกดีนะอันนี้ this this อ๋อนี่นี่ this this นี่คืออะไรวะ this นี่คือ adjust overall overall อ่า level volume amplify adjust เนอะอันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะหมายถึงว่า จัดการเกี่ยวกับ volume อ๋อ เนี่ย อ๋อ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะ เออถ้าเป็นธรรมดา อันนี้ก็คือธรรมดา อ๋ออันนี้เป็นเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ไอ้ this เนี่ย นะครับแล้ว volume bass อ่าปรับเบสปรับอะไรเนี่ย เอ่อ treble treble นะ control อะไรเนี่ยเออเดี๋ยวลอง test ดู phone นี่ connect กับ headphone อ๋อเสียบกับ headphone ได้ อ๋อ headphone นี่ headphone หกจุดหกจุดห้า มิลลิเมตร หกจุดห้ามิลมิหกจุดห้ามิลสเตอริโออ๋อต้องเอาพอ headphone อีกไอ้แจ็คหัวอีกไม่ใช่ สามจุดห้า นะเออใหญ่กว่า สามจุดห้า อยู่นะครับผม แจ็คอ่า speaker นะฮะ is disconnect อ๋อ speaker มันจะ มันจะปิดอ่าเสียงปิดปิดเสียงไม้ไอ้สีหลังเสียงลำโพงตัวใหญ่ แล้วมันจะไปใช้ headphone ตัวนี้แทน อืม on อ๋อ นี่ status ว่ามันถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าใช้งานอยู่ อ๋อ ซี ดี เอ็ม พี สาม เฮ้ย จริงดิ อันนี้ ซี ดี เอ็ม พี สาม อ๋อ หมายถึงเสียบแบบว่าขยาย ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับผมเนี่ยปุ่มปุ่มปุ่มนี้ปุ่มนี้เออผมผมลืมให้ดู ผมลืมให้ดู อันนี้นะครับ เนี่ย this this อ่า this นี่คือ this อันนี้คือปุ่ม effect ปุ่ม effect คือปุ่มนี้นะ นี่ครับ กดทักกดเนี่ยนะครับ กดตัวนี้ เนี่ยครับนะฮะ เนี่ยอันนี้จะเสียงคลีนคลีนใสๆ อันนี้ผมไม่ได้เร่งเร่งเร่งเยอะนะ อ่า นี่ปรับโอ้ปรับ เดี๋ยวปรับกีตาร์ไม่ได้ปรับสายเท่าไหร่นะอืม นะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละเออนี่ เดี๋ยวลองลองมาเล่นดู ลองมาเล่นดูนะครับลองมาเล่นดู อ่ะเดี๋ยวลอง ลองเล่นดู ว่าเป็นยังไง อืมเป็นกีตาร์ผม โอ้โห โอ้โหแจ่มอะ เสียงใสเลยอะเสียงใสเสียงใสเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาแบบเอฟเฟกต์ดิเดี๋ยวเสียงเสียงมันจะดังไป เอาแบบเอฟเฟกต์ ปรับปรับปรับ อ๋อต้องปรับที่กีตาร์ด้วย อืม ลองลองลองดูดิ ลองมีเพลงอะไรให้เล่นบ้าง แค่นี้แค่นี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่เอานะ <laughs> อื้อหือ เอาแบบไม่ใส่เอฟเฟกต์ เสียงไม่ใส่เอฟเฟกต์ต้อง clean clean หน่อย เสียงแบบว่าดังๆหน่อย อื้อหือ เสียงดังไป เสียงดังไป โอ้โห สุดยอดครับ
ทำไมเสียงมันไม่ดีเลยอ่ะ
สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้นะ ยาวไปครับ <laughs> โอ้โห เสียง เสียงสุดยอดเลยนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาลองแต่งเพลงแล้วก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะ สำหรับแอมป์ตัวใหม่ของผมนะครับผม